สวัสดีครับผมวันนี้ ก็มีลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ที่เรียกว่า ลูกอมมหากันนะครับ อันนี้ก็เป็นเม็ดที่สองที่เอามาให้ชมกันนะครับ โดยภาพรวมก็คือเนื้อเนี่ยจะออกสีขาว อมชมพูนะครับอมชมพู นะครับ ผิวของท่านจะไม่เรียบนะครับจะมีลักษณะเหมือน ตะปุ่มตะป่ำนะครับเป็น คลื่นเล็กๆนะครับเกิดจาก การงอกแล้วก็ ระหว่างที่มีการกดนะครับการทำการปั้นเนี่ย ยังมีรอยนิ้วมือปรากฏ นะครับ สีของท่านก็จะมีทั้ง เป็นเฉดหลายสีนะครับไล่ตั้งแต่สี เข้มนะครับสีเข้มอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆอ่อนไปอ่อนไปอ่อนไปนะครับเป็นธรรมชาติ อันนี้ การงอกของน้ำมันก็จะมีให้เห็นเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงไหนที่เป็นร่องหลุมลึกๆนะครับหลุมลึก พวกลายนิ้วมืออะไรของเรานะครับ ก็ลองลองเทียบนิ้วมือผมกับนิ้วมือลายนิ้วมือเนาะลายนิ้วมือนี้กับนิ้วมือเนี่ยครับ จะประมาณกันแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมทำนะนะครับเป็นลักษณะร่องลึกของลายนิ้วมือ ตรงไหนที่มีร่องลึก เป็นร่องลงไปนะครับก็จะมีขาวๆเกิดจากการงอกของ ปูนนะครับ การงอกของปูน ประปรายทั่วทั้งลูกอมนะครับทั้งเม็ดเลย เห็นไหมครับดูดูดูผิวเผินนะ นะครับ ประวัติการสร้างก็อย่างที่บอกว่าไม่แน่ชัดนะครับยังไงยังไงก็ สองพันสี่ร้อย แปดสิบสี่ ขึ้นมานะครับอยู่ประมาณนั้น นะครับ เม็ดของท่านก็จะเห็นก็จะมีมวลสารนะครับผงปัด น่าจะเป็นดินสอพองนะครับขาวๆแล้วก็มีเม็ดแดงๆมีเม็ดดำ อยู่ประปรายทั่วเลยนะครับ เม็ดนี้ดูง่ายนะครับผมเม็ดนี้ดูง่ายไม่ผ่านการใช้งาน นะครับไม่ผ่านการใช้งานอยู่ในกระป๋อง นะครับ เอามาให้ชมกัน หากท่านไหนที่ มีแล้วก็น่าจะนึกภาพออก แต่ถ้าท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับผมก็ แนะนำให้ว่า แคปหน้าจอรูปนี้นะครับภาพนี้ไว้เป็นอาจารย์ก็ได้นะครับ อาจารย์ก็ได้ แต่ผมแนะนำนิดหนึ่งนะครับว่า ลักษณะของลูกอมของหลวงพ่อ คงวัดบางกะพ้อมแต่ละลูกแต่ละเม็ดเนี่ย ขนาดรูปร่างนะครับเฉดสี ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันเอาเป็นว่า มันก็เหมือนคนประเทศไทยเรานี่แหละนะครับเอเชียกับพวกยุโรปกับพวกแอฟริกาเนาะนะครับ หน้าตาจะไม่เหมือนกัน แต่เราก็ดูออกว่าหน้าตาคนนี้นะครับ คนผิวดำๆนะครับ ฟันผมหยิกๆอ่ะแล้วเราก็คิดว่าเป็นแอฟริกา แต่ถ้ามองดูคนนี้จมูกโด่งๆนะครับ ผิวขาวผมบลอนด์ นะครับ ในตาสีฟ้าเราก็ตีให้เป็นพวกยุโรป ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเป็นเอเชียก็นึกภาพถึงหน้าพวกเรา ถึงแม้หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่แล้วเราก็ดูออกว่านี่ก็คือ คนทวีปไหน เฉกเช่นเดียวกับลูกอมของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ ที่แม้นจะไม่เหมือนกันทุกลูก แต่นะครับภาพรวมเราดูแล้วก็คือสี นะครับ มวลสารที่ทำความเก่าถึงยุค อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ นำมาพิจารณากันนะครับ การดู เนื้อหาของ ลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม ถ้าเทียบกับสมเด็จวัดระฆัง ก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เกิดจากเราต้องดูการพัฒนาของเนื้อปูนนะครับ คือเราต้องนึกภาพว่าตอนที่ทำเข้ามาใหม่ๆเนี่ย สีท่านก็จะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คงจะเป็นสีออกขาวๆนะครับ แล้วก็เรียบๆนะครับ เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งเริ่มจะแห้ง ผิวก็จะมีการหดตัวนะครับ หดตัว นะครับ จากนั้นก็เริ่มมีการพัฒนาตรงไหนที่เราโดนสัมผัสนะครับ สัมผัสปูนก็จะงอกนะครับ ตรงไหนที่เป็นร่องปูนก็จะงอกนะครับ ตรงไหนที่เราสัมผัสบ่อยๆอีกครั้งหนึ่งมากๆนะครับ น้ำมันก็จะ น้ำมันของว่านก็จะมีลักษณะให้เห็นนะครับ ก็จะซึมออกมาให้เห็น แต่ไม่มากนะครับ แต่ไม่มาก แต่เราใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ นะครับ พัน เอ็กซ์ หรือว่ากล้อง หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่าขึ้นไปเนี่ย ส่องไปเราจะเห็น ลักษณะของกายภาพ ของเนื้อปูนที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ยังไงก็ขอให้ท่านโชคดีในการค้นหาลูกอมหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมจนจบ ฝากกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ